น้องแตมเคยดูการ์ตูนน้องเกลลี่แล้ว
อะไรนะ
น้องแตมเคย
อ๋อเคยดูของเกลลี่เหรอ
เคยดู เคยดูการ์ตูนของน้องเกลลี่แล้ว
อ๋อ
แม่แม่
อร่อยมาก
แม่เออกินจะตักน้ำเรื่องนี้ สวัสดีค่ะเกลลี่
สวัสดีค่ะน้องเกลลี่ ตอนนี้น้องเกลเลิกเรียนแล้วนะคะ ก็มานั่งทานขนมนะคะ นั่งทานน้ำที่โรงอาหารของโรงเรียนนี่ ซื้ออะไรมากินคะ
แต่แล้วก็ดู
ไก่และกระดูกกับอะไร น้ำอะไร
น้ำน้ำ
ไมโล ไมโลแก้วละห้าบาท
มันจะเจ็บเพื่อนแก
อืม นี่นะคะโรงอาหาร มีของทอด มีเบเกอรี่ น้ำแข็งใส น้ำปั่นนะคะ เยอะแยะมากมายเลยใหญ่มากเลยนะ
สแตม
กินเลยค่ะน้องเกลลี่
ตลกสแตม
<laughs> สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้ำฟ้าใส
น้องฟ้าใส โอ้ น้องฟ้าใสกับน้องเกลลี่เป็นเพื่อนกันเนาะ
งูสแตม
เออ อันนี้น้องอะไรครับ
สแตม
น้องสแตม <laughs> หัวกลมมากเลยน้องสแตม สแตมกินอะไรอยู่ครับ
ขนมเส้น
โอ้ขนมเส้น ขนมเส้นเขาขนมจีนเนาะ นี่น้องฟ้าใสกิน
แข็งใส
น้ำแข็งใส สีสดใสมากเลย เกลลี่กินอะไรลูก ไมโล
ไม่หรอ
วันนี้ก็เลิกเรียนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็มาหากินอะไรที่โรงอาหารกันเต็มเลย เด็กๆเริ่มมากันแล้วนะคะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย
สแตมซอสแตก
<laughs> เออแตมช้อนแตก
ระวังนะสแตมมันระวังทิ่มปากนะ
อ่า น้องแตม น้องเกล แล้วก็น้องฟ้าใสเนาะ ฟ้าใสอร่อยไหม อร่อย เกลลี่ เมื่อไหร่จะกินหมดอะลูก
น้องสแตมเคยดูการ์ตูนน้องเกลลี่แล้ว
<laughs> อะไรนะ
น้องสแตมเคยเคยดู
อ๋อ เคยดูของเกลลี่เหรอ
เคยดูการ์ตูนของน้องเกลลี่แล้ว
อ๋อ
แม่แม่
อร่อยมาก
แม่เออกินจะตักน้ำเรื่องนี้ อยากกินขนมก่อนเดี๋ยวไป
กลับบ้านหรือยัง นี่น้องแตมกินหมดแล้วนะน้องแตมอ่ะ น้องเกลยังกินไม่หมดเลย
น้องสแตมกินน้ำก็
อืม
กินเรื่องนี้ก็จะหมดแล้ว
ฟ้าใสฟ้าใสยักคิ้วก่อนฟ้าใสยักคิ้วยักคิ้ว ยักคิ้วก่อน
ครับครับมันจะมีสายไฟเข้าไปอ่ะ
<laughs> บ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย